รอดูครับและนี่ครับ Fight for Passion ครับผมและนี่กลับมาแล้วกับ Violet Dimension Breaker ครับนี่สาวน้อยทะลุมิติ Violet แล้วนี่ครับเซอร์ไพรส์ใส่เข้าไปโอ้โหเต่าเอ็กบอกตกกระจายครับผมน่าเป็น flick แรก flick ครับแหม เบลดัมแต่ละคนนี่นะนี่ครับ นี่ เหมือนแบบภาพนี้มันคุ้นๆไหมล่ะ
คือถ้าเป็นตัวบางๆเนี่ยเมื่อกี้อาจจะไป แต่ด้วยความนี้เป็นฟิตเนสนะ
แต่ดันเป็นตัวหนา นะ เป็นตัวที่มันแบบพอมีเลือดที่จะเอาตัวรอดออกไปได้ในชุดเดียวนะครับ จังหวะที่เผลอ นะดวลก่อนหนึ่งดอกครับมายองเนสกับหนูหวานนะ
เอาเคมี่คู่เลย
ครับเอาเงินไปเลยนะครับ
ยิง
อุ้ย ตำแหน่งกันครับเรื่องเลนปกติเนาะพลังแฝงก็ปกตินะครับไม่มีอะไรผิดแปลกอะไรนะ เด็กชายแม็กมาเป็น Explosive Shield นะครับ เพิ่มโอกาสในการค้ำด้วยไฟครับเต่า X มาเป็นทาง Nature Race เลยนะครับเพื่อเร่ง damage นะครับ มี damage ในตัวเองด้วยครับ มากี้เล่นซัดเลนด้วย Holy Summoner ครับส่วนจักรพรรดิมาเป็น Explosive Shield Explosive Shield ถึง2เลยนะคือ KOG แบบกะจะไปขั้วนัวเล่นใน fight ไปเลยนะครับ
ยืนให้อยู่
ยืนให้อยู่ยืนให้ไหว แต่ช่วงต้นเกมนี่ จังหวะการเคลียร์ก่อนของ KOG ก็ถือว่าน่าสนใจนะมีคิกแนกอยู่มีตัวละครหลายตัวที่เคลียร์
ครับ
wave ได้ดีมากๆนะครับ แต่ระหว่างการเคลียร์นี่ก็อาจจะเจอของแถมนะฮะแต่ละฝ่ายช่วงเคลียร์นี่มันจะมีตัวต่อในเลนค่อนข้างหนักนะครับ ทั้งอิกกี้ทั้งลิเลน่าด้วยเหมือนกันครับ
ค่อยๆคุมโซนกันไปก่อนครับในช่วงเปิดเกม
ครับผม
เกมนี้เลือกจะ fight กันที่ object เลยไหมครับ
มันจะมานะ
โอ้เหมือนมาครับ
มันจะมาครับเปิดมังกรโดยทางฝั่งเมกะไทม์ครับแต่จักรพรรดิเสียเลือดเยอะครับมีเสียโอ้ย
โอ้ย
โดน snipe ไปจะตายเอาครับต้องเปิดตัวสตีลโฟกัสไว้ snipe ไปอีก1เม็ดครับมังกร reset กันไปแล้วเต่าเอ็กเข้าไปด้านในแล้วครับไปตบใส่ครับปุ๊บปุ๊บครับแล้วยิงดักจากหมูหวานครับโอ้โห
โอ้โห
snipe อย่างแม่นแต่มังกรเป็นการเซตที่ได้ไปแล้วทางจักรพรรดิโดนมาร์กี้จับทางด้านซ้ายครับโอ้โหครับหมูหวาน snipe แบบอ่านอนาคตครับ
แม่นจัด
โอ้โห
แล้ว ตัวจักรพรรดิอันนี้บอกคือมันหมดเวลานี่ไปแล้วนะครับ โอ้จะเลยโฟกัสไปแล้วก็โดนโอ้แล้วดูยิง
โอ้ยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวแต่สวนนะเถียงนะโอ้ยเสียงมาหมูหวานมารับต่อครับแหม
กี้จับสวนครับเติมมาทีหลังแล้วว่าได้เล่นครับ 2-0 ครับ ในช่วงเกือบ3 นาทีแรกครับ
ได้มังกรจริงนะแต่ว่าจัดว่าเสียหายอยู่
ครับ
นะครับ จากนั้นเอาแล้ว flicker เล่นด้วยครับเต่าเอ็กครับเล่นหมดนั้นแล้วจะตายเลยครับมายองเนสเกือบโดนถั่วครับไวเบซันไปเพื่อ
โอ้ ย
save จังหวะนะครับกดไป2ตัวแล้วมีทางปุ๊บมาด้วย
ขาดไปหนึ่งนัด
อุ้ย หันไปถามเลยนายมีกินถั่วไหม
ยังรอดไปได้ ไม่กิน
กินเม็ดเดียวเอง
แพ้
อร่อยอร่อย
กูก็ไม่มีแล้วนะเมื่อกี้ ระยะสุดออกไปแล้วหมูหวานไม่ทันได้ฟิกออกด้วยครับติดไวพิซัน
ครับผม จังหวะการเล่นแบบดุดันเมื่อกี้เต่าเอ็กฟลิกเล่นใส่เลยนะครับ พอ stack ครบนี่รู้เรื่องเลยนะอีเด็ดมาจังหวะเผลอๆไม่ตั้งตัวนี่ตัวแตกนะครับโอ้ยหมูหวาน เลือดน้อยไม่เกรงกลัวเขาสิบราวไปอูสไลด์ออกด้านซ้ายครับคือย่อแบบไม่เกรงกลัวหน้าอินหน้าผมนะว่ามันจะมีตัวไหนมาช้อนแกงช้อนหน้าเขาหรือเปล่านะครับ
เฮ้ย โดนเอาจิไวโอเลตมาก็ยังดูเหมือนไม่โดนเลยยังดูยืนนิ่งๆเหมือนไม่สะดุ้ง
อะไรของเขา
เจ็บนะฮะ แต่นิ่งครับ หวานเงินนำอยู่แต่ว่าเกมนี้เงินใกล้เคียงกันครับ การเล่นต้นเกมก็
คนละหมัด
อะไรครับ
แต่จะมีช่วงสกอร์ช่วงต้นเกมด้วยครับที่ฝั่ง KOG จะโดนๆหน่อย
อุ้ย
นะเลดวูดเคลียร์ไปครับ เลดวูดรัชเคลียร์ต่อไปฟลิกเกอร์ทีเผลอเป็นหมูหวานที่โดนแล้วหายเลยโดนจับอุ้มครับเดี๋ยวจะเรียมาครับไวเบซันรีเซ็ตไปอารีมาต่อจะมี2เชือกหลบเชือกได้สวยครับโอ้ยแล้วค่อยๆประคองจังหวะค่อยๆไขทางเอาพีครับ
อ้าว อุ้ยหรือไม่โดน สวยครับจังหวะนี้สำหรับ King of Gamer Club นะฮะ
นะฮะ
DC Max ฟิกยัดงัดหมูหวานเรียกว่าเอวไม่หวานพอครับออกไม่ได้ครับ
ครับหายไปเลยครับเรียกว่า dead air ตายกลางอากาศครับผม แล้วเต่าเอ็กมายืนทำหน้าทำตาครับโอ้แล้วปุ๊บมาด้วยครับอ่ะลง skill ไปคงไม่ตายครับ โอ้โหมาถึงก็บวกกันยับยับแล้วครับคู่นี้ต้นเกม ดุดันดุดันเพราะเอาจริง
ดีขึ้นเรื่อยๆนะสำหรับ KOG นะครับ
ครับ
King of Gamer Club จากเกมแรกมาจนถึงเกมที่แล้วแล้วมาเกมนี้ดูเปิดเกมนี้เงินนี่ก็สูสีมากแล้วก็มี play ที่สวยด้วยสกอร์1-2 ตรงนี้นี่ ทำได้ดีมากในช่วงต้นนะครับ ดีขึ้นเรื่อยๆในทุกเกมครับ
ใช่เกมแรกอาจจะดูแบบยังตื่นสนามอยู่นะเกม2จังหวะมาแล้วเกม3แบบเริ่มมี picture ครับแบบตรงกลางก็มาจับงัดไปก่อนหนึ่งทีแต่นั่นคืออิฟเดตครับไม่ตายง่ายแล้วย่อเดี๋ยวจะเรียมาครับไวเบเซนไปรีเซ็ตไฟแล้วมีโหม่งมาครับฟรีเรไฟโนคัสครับใส่ทางตัวคิมเซ แจกจ่าย damage คิมเซจ่าย flicker เหมือนกันครับโอ้โหเกมนี้นี่เอาละมาแล้วครับ ดุดันดันกันครับทั้งสองทีมครับ KOG บอกว่าเฮ้ยรู้เวแล้วทางนี้แหละ แล้วโหมกด้วยได้ข่าวไม่มี flicker ครับโดนปาดเลยครับโอ้โหนี่ไงล่ะ flicker ที่ไม่มีเท่ากับว่าเงาหัวมันหายไปครึ่งนึงแล้วนะแล้วดูเต่าเอกครับต้องมารับ wave creep ตรงกลางครับเจ็บจุกๆแล้ว flick เข้ามาตบเลยครับโอ้โหแล้วด้านขวาปลายเกลียวมาตัวตรงนี้ครับเป็นเสือสมิชัดไปแต่ว่าโดนจับกันมาโดยตัวของเด็กชายแม็กมาฟรอนต์ต้องถูกใจด้านล่างหนึ่งกันหมูหวานกับตายกันมาอย่างเด็กก็อย่างตึงจักรพรรดิมาด้านซ้ายต่อครับโอ้โหอะไรครับเนี่ยแล้วด้านล่างซูมไป
เฮ้ย
snipe ไปไม่โดนมายองเนสครับเมื่อกี้บวกกันนอก off scene นะครับมายองเนสก็เอาหนักเหมือนกันครับ
ยัง เอาตัวเองประคองออกไปครับ 2-2 ครับตรงนี้ ยืนได้แต่ damage ยังไม่มานะครับทางด้านของ Bacon Time แล้วดูครับเดินเกมดีซะด้วยครับ KOG
ครับแล้ว wave creep มาแล้วด้วยครับยังไงฮะขอเคาะอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วตรงกลางมาบวกกันครับตรงนี้เต่าเอ็กกำลังจะโดนครับโอ้โหแต่ไถออกก่อนได้ครับเรดวูดรัชแต่ตามต่อมาครับโอ้ยังมีเกาะอยู่แต่บึ้มอยู่ดีครับเรียบร้อยครับโอ้โหเทยไฟเกรกครับเก็บไป
แมลงมาไหม
โอ้ยแล้ว KOG เวลาแพ็กน่ากลัวด้วยครับเด็กชายแม็กบอกยืนขู่เลยครับบอกขอแล้วการป้อมนี้ครับโอ้โหเล่นเจาะโหดมากครับส่วนด้านบนครับไปจับใส่จักรพรรดิไว้ครับลามโซ่ไว้ครับแต่ยังไม่ได้ทำอะไรกาเซ่บอกขอและการบูบัฟของอัมพีด้านล่างมายังเน็กกันไลท์ทาวเวอร์ครับโอ
ใช่ครับ
KOG มาจริงๆครับในเกมนี้
เกมนี้ออกนำครับเงินนำ1,000 สกอร์ 3-2 ได้ tower กลาง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
tower ล่างแล้วด้วย
มาแล้วนะ KOG บอกตื่นแล้วครับ
ดีขึ้นเรื่อยๆครับในแต่ละเกมของเขาครับ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยดวลกันไปดวลกันไปอากดจนได้แล้วมีปะปูมารออยู่นะครับ ด้านบนมีเต่าเอ็กรออยู่เหมือนกันครับในการรอช่วยครับแล้วเวฟด้านบนเข้ามา ผมไม่ได้ทำอะไรเยอะครับ โอกาสมาแล้วนะจากตอนแรกส่วนใหญ่ใน2เกมแรกที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นฝั่งทางเบคอนไทม์ที่เป็นเงินนำซะส่วนใหญ่นะครับ
ครับ
เกมนี้ KOG เป็นฝ่ายนำนะครับ
เดี๋ยวต้องดูว่าจะเดินเกมต่อได้ไหมแล้วก็จะแก้เกมได้หรือเปล่าด้วยสำหรับฝั่งของ Bacon Time นะครับ
ครับผม แล้วเซอร์ไพรส์อีกครั้งครับจากเด็กชายแม็กครับโอ้ไปงัดเต่าเอ็กเลยไม่สนใจครับงัดหมดไม่สนลูกใครครับระเบิด damage ลงไปวูบเลยครับต้นไม้ตรงนี้ครับโอ้โห คือเด็กชายแม็กได้เปิดเกมล่าครับล่าไม่หยุดเลยด้านบนจักรพรรดิเปิดตีมาครับแหมไม่ยุ่งขอเล่นยัดเลนแล้วดูด้านบนโลแบบนี้แล้ววิ่งหาเช็คคุกก่อนหรือเปล่าหรือวิ่งเข้าป้อมเลยครับปุ๊บเดินเข้ามาอันนั้นยึกยักยึกยักโบ๊ะบะเข้าให้ครับผมแน่นอนว่าคาป้อมอีสปอร์ตครับจัดไปครับมีเซเลโฟกัสโอ้โหเดินเกมแบบดุดันเร้าใจ
โอ้ ย เล่นแบบเดินใส่แล้วครับ KOG
เดินเปิดหมดเลยเด็กชายแม็กนี่คือแบบเปิดโหมดอันธพาลครับ โอ้โหอันธพาลบอยครับ เจอหน้างัดเจอหน้างัดครับผมโอ้โหเรียกว่านักกรรมดีจริงๆ
จากโดนตอนแรกอะ 2-0 นะครับตอนนี้เนี่ยกลับมา 5-2 ครับ เงินนำ
แล้ว
2,000 โกด้วยครับ
ใช่ฮะแล้วส่วนร่วมนี่มากันแบบครบตี้เลยนะไม่ได้เล่นกันคนสองคนเล่นทั้งทีมครับ
คือไม่ปล่อยให้การโปรกการตอดของ Bacon Time ได้ทำงานสักเท่าไหร่ครับ
คือแบบเน้นเปิดก่อนเลยนะ เปิดก่อนเล่นยัดซัดจบเลย แล้วอย่างที่เห็นกันว่าการหยิบกิฟเด็ดมาเนี่ยนะครับโอ้โหเบาด้ามแก้ได้แสบสันมหันตภัยจริงๆ
ของเราภาระตกหนักที่เขาแต่เขาทำได้ดีมากนะครับ DC Max ในเกมนี้
ใช่ครับ โอ้แล้วบีบกดดันครับโอ้ยนี่1 เม็ด2 เม็ดครับโดนดิสเกตไปด้วย โอ้จุกๆเหมือนกันแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้ครับทาง KOG พยายามจะบีบครับ
เจอหน้าอีกแล้ว
ดื้อๆดึงกันไปอ่ะคู่นี้ก็ทักทายทักครับทักครับทักกันแรงแต่มีคิกแนกอยู่ใกล้ๆแล้วจับมากราเซ่กำลังจะมาครับโหม่งมาตรงนี้ครับหนึ่งหมับเข้าไปแต่มีอันดัชเบิลแล้วเคี่ยนคืนครับโอ้โหแล้วดึง2มาแต่มันเยอะเกินไปครับกราเซ่เอาให้ครับได้เป็น4สกอร์ครับ
ใช้ทาร่าเป็นตัวยื้อนะครับ แล้วก็เรียกเพื่อนมาเล่นเอาครับ
เอ้ยกาเซ่มาโชว์แล้วครับตรงนี้ครับส่วนด้านบนครับเอาอะไรฮะตรงนี้ทางตัวเด็กชายแม็กครับมาไม่ทันครับแต่ใต้ล่างครับตรงนี้อีกกี้รับเวฟอยู่คนเดียวครับแต่การตีป้อมนั้นจะไม่ง่ายเท่าไหร่เพราะเป็นตัวของธนาคลิกแนกนะครับ
ครับ
แล้วแน่ๆเด็กชายแม็กจะเอาอีกแล้วนี่คุณเอาอีกแล้วนะ โอ้โหเผลอไม่ได้ ใช่ครับตรงกลางอุ้ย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 เต่าเอ็กเต่าเอ็กไม่ไหวแล้วจักรพรรดิโดนเก็บครับอ้าวโดนป้อมยิงไปครับละเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
อ้าว สตูดิโอโฟกัสช้าไปนะครับเมื่อสักครู่
ครับโดนเลยครับเอาละ มีข้อผิดพลาดเหมือนกันครับ KOG
ใช่ครับ
นะแล้วแมคคันไทม์ก็ตะครุบไปได้แบบทันท่วงทีครับ คือเงินนำจริงอะแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าชนะไปแล้วได้เปรียบขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเงินแต่ละคนเมกะไทม์ก็ไม่ได้น้อยอยู่ครับ
ใช่ครับ
ยังมีตังค์กันอยู่นะครับ เอาละครับ ได้ tower เริ่มไหล map เริ่มเปิดนะครับ นี่ความกดดันเริ่มมาครับมันอยู่ที่ความเล่นความรัดกุมแล้วนะครับ อาเซนยืนมองอยู่ตรงนี้ คงรอเคลียร์ตัวของนี่ฮะดาร์คเซเยอร์
พอไปเดินเกมพลาดนี่เบคอนไทม์เอาหนักแน่ครับว่าตอนนี้ออนไลน์ในเรื่องของตัวแข่งแล้วครับ
ครับโอ้โหแล้วโหม่งใส่เลยครับจับใส่ตัวหนาเลยครับโอตามากี้โดนป้อมยิงเจ็บมากครับเต่าเองต้องเข้าไป
จะสวย
reset fight ให้ครับแต่ว่าตรงนี้ครับปุ๊บปุ๊บก็โดนเก็บไปแล้วเรียบร้อยแล้วโหม่งก็ไปกาเซ่เข้ากลางวงจักรพรรดิเหลืออยู่หน่อยนึงโดนผลักออกมาจากอิกกี้แล้วปิดสกอร์ไปด้านหลังมี snipe มาครับจ่ายเดสซันจเราเชือกเข้ามาต่อหามายองเนสครับแต่ว่าตรงนี้ยิงสูงเข้ามามีคนมาบังให้จริงแต่คนบังตัวแตกครับโอ้โหแล้วมีมายองเนสอยู่ฟิกเกอร์ไม่สนแต่ฟิกยิงขึ้นหน้าสู้แล้วโดนระเบิดอิกกี้ไว้ปั๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บไม่ฮะโอ้โหยังรอดอยู่ครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าแหมมันเป็นจังหวะแลกกันหมัดต่อหมัดจริงๆนะครับมีกดเอเลสกลับมาได้นะ
อุ้ย
สมน้ำสมเนื้อครับในไฟนี้วัดกันใต้ tower ครับโอ้โห
ไฟเมื่อกี้นี่คือมันคนละหมัดอะ
ใช่คือเอามันพีอ่ะดึงกะว่าออกมาไม่ออกตัวเองเข้ากลับเข้าไปครับ
ครับแล้วมาร์กี้ก็ต้องเข้าไปรับไว้ก่อนตอนแรกใช่ไหมแล้วก๊อก2เป็นเต่าเอ็กนะครับแต่โดนไวไปสั้นหุบทิ้งนะครับแล้วก็จังหวะมันก็ชุลมุนกันมากครับคุณผู้ชม
สลับกันรับนะครับ ตัวสามพลังกล้ามเนื้อของเบคอนไทม์
จริงฮะ โอ้โหแล้ว เกมมันสวิงพลิกไปพลิกมาเรื่อยๆครับผมโอ้โห แต่มีเมนูขึ้นโต๊ะได้จานเดียวเท่านั้นครับจะเป็นนกปิ้งหรือหมูปิ้งนะ
ไม่รู้ว่าใครจะทำได้ดีกว่ากันเลยครับตรงนี้
ครับผม
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันอยู่ที่การโป๊กตรงนี้แหละครับ
โอ้ยใครแม่นกว่านะ
ใช่
เป็นเรื่องของจังหวะนะครับบกโดนใช่โดนใครด้วยยิ่งใช่เลยนะครับ บางทีไปโดน carry ไปโดน mage ในจังหวะสำคัญจังหวะ object ขึ้นนี่ก็งานเข้ากันแล้วครับ โอ้ดูเมื่อกี้บิวมาร์กี้ขึ้นเป็นตัวของดีจิสด้วยครับจารย์เสกครับ
เจ้าของ เอามาเล่นกันนะฮะกับครูดาวด้วยนะครับ
ครับ
เน้นแน่นแน่น เป๊ะ
โยนไปหนึ่งชุดแรกๆกันครับแปะ
โอ้โห
โอ้ยมาพูดอีกแล้วเหรอผมเมื่อกี้แบบเฮ้ยเด็กชายแม็กอยู่ใกล้ๆไหมเหรอ
<laughs>
โดนฉันล่ะ <laughs> เฉยเลยได้ไง นะพอเสียเลือดกันเท่ากับว่าเสียโซนนะครับทำให้ทางเมกะไทม์ก็เล่นแบบคึกคัก ขึ้นมาแถวหน้าอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่รีบเปิด object นะครับรับ wave กันก่อนนะที่จะไปเปิด objective อย่างตัวด้านบน เคลียร์ wave กันก่อนครับ โอ้ยอีกแล้ว ติดตามตัวหรือเปล่าเนี่ยโอ้ย1 เมตร2 เมตรเนี่ยพอเจ็บปุ๊บก็เปิดเลยอะเริ่มเลยครับตรงนี้อินฟินิเซเยอร์ครับจักรพรรดิโดดเข้ามาแต่ระวัง
อ้าว
damage ต้องกด Rock Shield ครับแล้วกด ulti ไปแล้วด้วยด้านขวามีตัวเต่าเอ็กครับแวะมาป่วนใส่มายองเนสครับผมเต่าเอ็กยืนไหวหรือเปล่าแต่เด็กชายแม็กไปก่อนแล้วหนึ่งแล้ว snipe ปิดสกอร์ครับโอ้โหเสียไป2ตัวมายองเนสเสีย
โอ้
flicker ไปแล้วครับหลบไปได้มีชีวิตรอดอยู่ก็จริงแต่มีเชือกมาแล้วจังหวะสวนจากปุ๊บปุ๊ครับโอ้โห
เฮ้ยพี่ แลกกัน 2-2 ตรงนี้ครับ
ก็เชือกกระโดนนะแต่ skill ปุ๊บปุ๊บก็ออกไปแล้วเหมือนกันครับ แล้วเคลียร์ไหวไหมโอ้อาจจะเคลียร์ยากหน่อยครับปุ๊บปุ๊บตรงนี้ครับ
แต่มีคนดักขากลับอยู่นะ
เอ้ย อะไรอะไรกาเซตอะไร
ไม่มีใครเดินผ่านมาไหม
เฮ้ย แต่อันนี้มันรุ่นใหญ่นะอันนี้มันรุ่นใหญ่
อ้าวเห็น
เห็นเลยอาจจะจุกหลบหนึ่งที อามงดอกหนึ่งทีไม่เป็นไรครับแบคทีเรียสั่นสะเทือนครับแต่ว่าไม่เป็นไรฮะเนี่ยบัฟแดงไอตัวนั้นมันรุ่นใหญ่ไม่เล่นอยู่แล้วครับ
แม็กกี้บอกไม่มีเอาตินะครับ ยังแลกกันแบบสูสีครับ2-2 คนในไฟเมื่อสักครู่ครับ
สูสี โอเคแล้วโบ๊ะหนึ่งชุดเกามาปาดหนึ่งครับโอ้มี
โอ้โห
flicker ครับผลักออกไม่ได้ครับ
แรงจ้าด ใครแพ้ไฟนี่ตัดสินเลยนะ
โอ้ แล้วปุ๊บปุ๊นี่ไม่เสีย flicker ด้วยนะครับเมื่อกี้คิมเซเสีย flicker มาใน fight กำลังสำคัญนะครับ แต่หมูหวานนี่ เหมือนมีจังหวะในการยิงแทรกยิงสอดตลอดอยู่นะเพราะว่าตัวแท้งแถวหน้ายังพอจะซื้อเวลาให้ได้นะครับแต่ก็เห็นความลดยวบของเลือดของฝั่งเมกะทามเหมือนกันนะ
เอ้ยหลบ
คือแบบโอเมนนะครับหรือว่าจะเป็นตัวของทางด้านอิมเน็ตนี่ก็โอ้โหนี่ก็ยิงจังเลย
โอ้โห แหมหลบนัดแรกโดนนัดสองนี่ยิงทะลุไปโดนอีกโอ้โหข้ามกำแพง
โอ้ย โดนแต่ละตัว นะครับ
โขดหินนั้นบอกว่าบังไหม
มันโดนเต็มเลย
ต่อ12ครับกำลังจะเข้าสู่เฟสกลางคืนครับ
อ่ะ ครับผม พีมองแน่
จากกาพาดเอาหลุดย่าโอ้โห
แม่ เฮ้ยปูโดนอีกแล้ววะเนี่ยทำไมเลือดยุบอีกอะ
โดนน่าจะโดน
อะไรครับเนี่ยเพิ่งกลับบ้าน
ถ้ายุบ น่าจะโดน น่าจะโดนสไนไป แล้วเห็นว่าเจ็บก็เปิดแต่เขามาแล้ว
อ่ะ
DC Max
ใช่ ปูบอกว่าเพิ่งเติมมาเต็มถังครับพี่เติมเต็มถังมาแล้วเอายังไงยังไม่ได้เปิดเต็มนะครับแค่เป็นการลองเชิง
ถ้าไม่ได้ เปิดยากนะครับตัวเหมือนก็ทางไม่ได้เปิดง่ายเลย
ครับ ไม่ได้ไหวเนาะ
ใช่ครับ แล้วตัวของ KOG เองพร้อมสวบด้วยผมพูดเลยว่าพร้อมเข้าโถมใส่เหมือนกัน
จริง เป็นตัวแบบจังหวะสั้นยึกยักด้วยแล้วโอ้ยต้องเน้นในการนวดอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆนะ อยู่ที่ความแม่นยำของหมูหวานและคิมเซนเซแล้วครับโอ้โห
เอา
เจ็บจัดเลยครับอูเด็กชายแม็กก็แวะไปไล่พุ่มครับดิสเกตทันครับหมูหวานทำตัวเนี่ยล่อแบบนี้มาพักหนึ่งแล้วนะครับ
จักรพรรดิต้องคำนวณดีๆนะไม่ใช่เลือดน้อยๆขนาดนั้นแล้วสไนป์มาจากไหนไม่รู้โบ๊ะเดียวไปก่อนแล้วสติเลตโฟกัสไม่ขึ้นนะ
คือ เลือดน่ะเลี้ยงได้นะแต่ถ้าดาบแดงมาแล้วเนี่ยนะครับซึ่งน่าจะมาแล้วแหละนะครับ
วูบได้นะ
ล้มนะครับ เออ วัดกันที่การโป๊แล้วด้านบนมีการบวกกันครับตรงนี้เด็กชายแม็ก จ่ายไวเพเซนไปแล้วครับอ้าว
อ้าวเปิดเลยครับแล้วจ่ายแบบนี้
แล้ว เต่าเอ็กยังไม่จ่ายเดเจอเรียมด้วยครับแล้วเด็กชายแม็กโดนดิครับแบบนี้เอาเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โห
เล่นโคนก่อน โอ
จังหวะมันเพี้ยนกัน้ไปแล้วครับโอ้โหแล้วเสียตัวเด็กชายแม็กไปแล้วมาอย่างนี้เจ็บจัดๆครับเต่าเอ็กไปโซนไล่เลยด้วยครับโอ้โหแล้วมีการยิงมาจากก๊อตมันโขกใส่หมูหวานครับอ่ะจะไปเปิดเองมันยากจริงๆนะครับอันค่อนข้างอันตรายอยู่ใช่ครับ
ย เคลียร์ wave ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเปิดก็น่าจะยังได้ครับดิสแม็กอีก30วิเลยครับขอเคลียร์ก่อน2 wave ครับ wave กลางกับ wave บน
ใช่ฮะ
แล้วค่อยกลับมาเข้าตำแหน่งแล้วเดี๋ยวเรียกมาครับเพื่อจะเล่นปะทะก็ได้นะครับ
อ่ะ
ค่อยๆเล่น
ค่อยๆดึงค่อยๆดึง
ถ้าคนมาทะเลอร์ทะล่ามาก็เล่นสู้ได้นะ
ครับอย่าเผลอ
ค่อยๆโซน
อย่าเผลอโอ้ทาร่าเจ็บอยู่ครับ
โอ้ยแล้วเอาเลยโซนเข้าที่หมดแล้วมีไม่ต้องตีด้วยครับแล้วรอออกมาเฉยๆโซนพื้นที่ไว้
อ่ะ เสียเลยครับเบรกกันไทม์ได้ครับสำหรับกอสเซเยอร์ตัวนี้ครับ
ครับ
โอกาสในการคุมเกมเพิ่มมากขึ้นจากทางเบคอนไทม์เริ่มแล้วนะครับ โอกาสเป็นจังหวะฝืนเล่นข้างบนครับจังหวะในการจะไปคุมตัวพื้นที่ในกอสเซเยอร์ครับกลายเป็นความผิดพลาดของ KOG ครับ แล้วเบคอนไทม์นี่โอ้โหจัดแบบยับแผลสดเลยครับ การเสียเด็กชายแม็กตรงนั้นเป็นเรื่องใหญ่มากครับคุณผู้ชมครับ
ดูกันว่าจะใช้ เราเซอร์นี้ได้ แบบไหนบ้างครับ
โคกห้างมาแล้วครับ
เกมนี้17 นาทีนี่เงินเท่ากันนะครับ
เป็นเกมที่การเงินสูสีมากและเป็น KOG ที่เป็นฝ่ายนำก่อนนะครับแต่ว่าอย่างที่ว่าไปว่าเบคอนไทม์ไม่ได้จนนะครับ ก็ยังมีเงินกันอยู่
แล้วก็หน้าบ้านเขาก็ยังมีโอกาสสวนนะครับ King of Gamer Club ตัวโป๊กได้ครับ
มีลุ้นมีลุ้น
โป๊กได้
มีลุ้นใช่ไหมถ้าเกิดว่าไปโอ้ถ้าเกิดว่าไปงัดโดนตัวสำคัญได้นะครับ
ยิงฝากอีก 2,000
เจ็บเจ็บ เจ็บจัดจัด
เลือดก๊อตมาแวนการ์ดมา
โอ้แล้วไม่ได้เคลียร์ก่อนเลยเนาะไม่ได้เคลียร์เลือดก๊อตก่อนเลยนะครับ
ถ้าไม่ได้เกียร์แบบนี้นี่
เหนื่อยนะ
มีโอกาสสูงเลยครับที่จะได้เสียมาจิกเยอะเลยถึงขั้นจะปิดเกมหรือเปล่า
แวนการ์ดยังอยู่ด้วยครับโอ้ด้านขวาเอาดีไง
อ้าวนั่นไงบอกแล้ว
ไม่ทันกดครับวูบไปเลยครับโอ้โห้
โอ ยแบบนี้โอกาสชนะสูงมากเลยครับ
ครับแล้วเน้นโซนอย่างเดียวแล้วรอ snipe แม่นๆครับเด็กชายแม็กรับ damage ไม่ไหวแน่นอนครับแล้วมายองเนสตายอีกหนึ่งครับโอ้โหบอกเลยโอ้เธอหวานเจี๊ยบ
หมด
ไปครับ
ตี
หมดตี้อีสปอร์ตครับผมปิดสกอร์นี้ไปครับที่3-0ครับเบคอนไทม์เอาชนะ KOG ไปได้ในซีรีส์นี้ครับ